Hello everyone, how are you today? I hope everybody is good and living the happy and safe life in the situation of COVID nineteen. Today you are watching this video and you are looking the some bonsai plant. This plant, this bonsai name is Muang Khon Ken นะครับ Muang Khon Ken. You can see this lips is very beautiful looking, very red looking, and out of the lips you can see the around around the lips is the color is very natural. In this in this bond have the three lips, and you can see the the new lips is uh, not same as the old lips. When will old, then will same same. So let's go can know in Thai language and can know about this bonsai, what is the quality, what is the demand in the market, and how to feel the this bonsai. So let's go can know in Thai language and know very well details about this bonsai.
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำบอนสีในตับจังหวัดนะคะ อ่า ชื่อของเขาก็คือบอนสีเมืองขอนแก่นนะคะ บอนสีเมืองขอนแก่นนะคะ เป็นบอนสีประจำจังหวัดขอนแก่นนะคะ ลักษณะของบอนสีเมืองขอนแก่นนะคะ ลักษณะจะเป็น อ่า บอนสีพื้นใบสีแดงนะคะ กระดูกสีแดง แล้วก็เส้นเขาก็จะเป็นสีแดง ใบมันวาวเลยนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ ขอบใบเขาจะกัดเป็นสีเขียวนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เป็นบอนสีที่แบบผู้เลี้ยงเองเนาะ เราก็รักมากเลยต้นนี้
อ่าฮะแล้วก็หายากด้วยนะครับ
ค่ะ ค่อนข้างจะหายาก แล้วก็ราคาก็ค่อนข้างจะสูงอยู่นะคะ
สูง
เนี่ยค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ ทั้งหมดมีสามใบนะคะ เลี้ยงมาก็ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ บอนสีของเราอะค่ะ ใบอ่อนของเขานะคะ เส้นของเขาจะเป็นสีแดงนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆดู เส้นจะเป็นสีแดงเลยนะคะ เนี่ยค่ะ จมูกเขาก็ เนี่ยค่ะ จมลึกมากนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยค่ะ
อืม
สะดือจะเป็นสีแดงนะคะ เส้นของเขาก็จะเป็นสีแดง กระดูกก็เป็นสีแดงนะคะ ขอบใบก็จะเป็นกัดเป็นสีเขียวนะคะ สวยงามมากเลย อันนี้คือใบอ่อนที่งอกมา แต่เมื่อใบเขาแก่เต็มที่นะคะ เพื่อนๆดูนะคะ ดูใบนี้ค่ะ แก่เต็มที่แล้ว เขาจะออกเป็นเหมือนรูปถ้วยนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ดูค่ะ
อืมสวย
เหมือนถ้วยเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ สะดือเขาก็จะเป็นรูเลยเหมือน
แล้วก็มันติด
ค่ะ เนี่ยค่ะ หูเขานะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ฉีกไม่ถึงสะดือ แต่ระหว่างหว่างหูเขาเนี่ยก็คือให้ชิดกันเลย
ชิด
เขาจะไม่มีหว่างหูเลยนะคะ เพื่อนๆ หูเขาจะติดกันเลย
อืมอืม
เนี่ยค่ะ เป็นบอนสีที่สวยงามนะคะ น่าสะสมอีกตัวหนึ่งนะคะ
เหมือนถ้วย
ใช่ค่ะ เหมือนเหมือนทรงรูปถ้วยอะค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเห็นชัดเจน พอเขาโตขึ้นก็จะยิ่งเห็นชัดเจนนะคะ
อืม
ก้านใบของเขานะคะ จะเป็นออกสีเอ่อเนี่ยค่ะ สีแดง
อืม
นะคะ
ใช่
แดงต้นเนี่ยค่ะ ใบต้นอ่อนเขาอะค่ะจริงๆเห็นชัดเจนนะคะ ก้านจะเป็นสีแดง แต่พอเขาแก่มานิดนึงก็จะออกเป็น แดงเลือดหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ยังเห็นรอยปูนเลย
อ่า
นะคะ ที่เราเอ่อเอามาจากต้นแม่เขานะคะเนี่ยค่ะ
อ่า ต้นเล็กแค่มีใบเดียวนะ
ค่ะ
อ่าเราเลี้ยง
ได้มาตอนแรกมีแค่ใบเดียว แต่พอเราเลี้ยงมาประมาณหนึ่งเดือนนะคะ น้องก็แตกออกมาให้เราได้ชมเป็นสามใบเลย โตไวมากเลยค่ะ บอนสีของเราเลี้ยงในในตู้อบนะคะ
อืม
เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมากเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีนะคะ ก็ไป ไปสะสมแล้วก็ไปซื้อมาไว้เลี้ยงได้เลยนะคะ
อืมมันหายาก
ค่ะ ค่อนข้างจะหายากอยู่ แล้วก็เขาสวยงามใบเขาจะหนามากเลยนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะเป็นทรงรูปถ้วยโดยอัตโนมัติเลย เวลาเขาโตขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ ยิ่งเขาโตยิ่งจะสวยนะคะ
อืม
ถ้าใครๆแบบได้เลี้ยงก็จะหลงรักบอนสีเมืองขอนแก่นเลยนะคะ เหมือนกับ C.D. PRO PLANTs เลยนะคะ
อืม
C.D. PRO PLANTs ก็รักนะคะ รักมากเลยต้นนี้ นะคะ
<laughs> สวย
ค่ะ
ต้นมาก็มีแค่ใบเดียวนะครับ
ค่ะ
ต่อไปก็รอเลี้ยงดูแลดีๆให้อาหารดีๆก็เต็กมา
ค่ะ
แล้วก็
ให้เพื่อนๆดูหลังใบไหมคะ เนี่ยค่ะ ดูดูลักษณะต้นไอ้เนี่ยค่ะ ที่ของเราเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ
อืม
ขนาดกระดูกข้างหลังอะค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ กระดูกข้างหลังอะยังไงของเมืองของขอนแก่นนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นใบใบน้องใหม่นะคะ เพิ่งจะงอกมาเนาะ เนี่ยค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ
อืม
หลังใบยังเงาเลย แล้วก็กระดูกนะคะ ก็ยังเป็นสีแดงแล้วก็เงาแบบมาถึงด้านหลัง ทะลุถึงด้านหลังค่ะ
อืมสวย
เส้นก็เห็นชัดเจนเลยนะคะ ด้านหลังเขา สวยงามมากเลยค่ะ ตั้งแต่แบบข้างบนยันข้างล่างเลย เวลาเรามองดูอะ
ใช่ใช่
สวยมากเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ
สวย
ลักษณะเขาจะช้อนขึ้นเหมือนรูปถ้วยเลยนะคะ เนี่ยค่ะ
อ่า
ใต้ใบเขาก็จะเห็นว่า เออเขาแบบใบเขาจะเป็นใบทรงรูปถ้วยนะคะ
อ่า
เนี่ยค่ะ
Okay, thank you for watching the, this video and know about the this bonsai details, what is the name, and uh,
ค่ะ ค่ะ
and very difficult to find, uh, and uh,
เนี่ยค่ะ
have a lot of the demand in the market.
แต่ปลูกเขาก็ โตไวอยู่นะคะ
Yes.
เนี่ยค่ะ เนี่ยเราเลี้ยงก็ใช้เหมือนแบบดินใบก้ามปู ใช้เพอร์ไลท์นะคะ
Mm-hmm.
นะคะ แล้วก็ดินเขาก็จะไม่แน่น เพื่อนๆดูได้นะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะร่วนมาก
Mm.
พอเราเลี้ยงในตู้แล้วก็เขาจะมีน้ำอยู่ตลอด เราไม่ได้รดข้างบนนะคะ เขาหาอาหารโดยแบบ
Mm.
โดดจากที่เนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ
ดูจากที่จาน
ใช่ค่ะ ดูจากที่จานนะคะ จานรอง เราก็จะมีน้ำไว้นะคะ ในตู้ค่ะ
Okay, thank you for watching the, this video and know about the, this this bonsai. If you like, please you can like for this video, and what parts do you like in this video also you can write in the comment. If you are new person for watching the C D for Plant channel, please you can subscribe the channel and you can also share with your friend. And if you want which bonsai I can make the video, you can also write the some comment. Have a good day, best of luck, take care. I will meet you again in another video with another bonsai. Bye bye, have a good day.